สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้เรามาอยู่กันใน Forsaken ผมคือพิธีกรคนใหม่นะ ผมชื่อว่าเดวิสโต
จะผ่านสัมภาษณ์หรือเปล่า
ผมคือพิธีกรคนใหม่ มีนามว่าเดวิสโต งั้นเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็คือ Jason Milestone 4เห็นพวกเจ้าอยากดูข้า M4 งั้นเหรอ จัดไป นี่คือ Milestone 4 ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวกัน ไปดูกัน เราเริ่มจากข้างหลังก่อนเลย ข้างหลังรายละเอียดที่ผมเห็นเป็นหลักเลยก็คือไฟ ใช่ ไฟ แล้วก็สามง่ามสามง่าม
คุณโฮมีข้อมูล
แล้วก็ตรงที่มันอะไรวะ หนังสือก็เปลี่ยนนะ
มหาวิทยาลัยชั้นนำจบโทและเอกอายุ 26 เขาไปศึกษาต่อต่างประเทศ
ถือว่าเท่ ผมชอบนะ skin นี้
ตอนอยู่โรงเรียน
สวยสุดยอดไปเลย
ไม่เป็นไรข้ามไปสักสองสามระดับ
ผมชอบนะ
จริงๆแม้แต่จะแกล้งทำ
ผมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ผมก็ชอบมัน
โอ้นายหัว
แต่มันโคตรเท่ระเบิดโอ้ย มันโคตรเท่ระเบิดเลยฮะ
สุดก็
นี่ฮะ
ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ไง ออร่านี่มันอะไรกัน
ของฉัน
มันก็เหมือนเดิมนะ แค่มันออร่าเฉยๆ ออร่าบวก999อ่ะ9 ล้านอ่ะ ไอเสียงเนี่ยผมเกลียดเสียงนี้มาก
นะ
เฮ้ย
แกแมว
แป๊บนึงนะขอไปปรับก่อน
หน่อยได้ไหม
โอเคทุกคนกลับมาแล้ว ซึ่งผมชอบ skin นี้มาก มันเท่ มันเท่จนผมแบบ ยกนิ้วโป้ง1 ล้าน1 ล้านรอบได้เลยอะ
อยู่ในหาดบ้าง โอ้ต้องดูต่อแล้วเชื่อฝีมือการสอนของ
ผมชอบไอ้ skin นี้เป็นอย่างมากเลย
ครูเซิร์
นี่แล้วก็ตอนค่าเปลี่ยนใหม่นี่เลย
ต้องการครูสอนพิเศษ
โอ้ขอลองใหม่ดิ
ฉันหวังว่าศาสตราจารย์จะสามารถ
คืนมาให้ฉันสอนโอ้พระเจ้า
นี่นะ นี่ โอ้โห จะเป็นการเหยียบหัวนะทุกคน skin นี้ผม ไม่ได้เฉยๆเลยแบบดีมาก รายละเอียดเยอะ
ควร
ขนาด Jason เวล100ยังใช้บีไม่โดน
คือค่ะ ผม
ผมชอบนะไอ้ skin นี้ ไม่ได้ชอบนะด้วยชอบมากๆ คือ skin นี้มันเท่ แต่วันนี้มีแถมนะทุกคนไม่ใช่แค่ skin เดียว ไปดูกัน เราจะมารีวิวบี้นะฮะ Legend Milestone skin นี้ผมก็เป็น Legend Milestone 1เป็นหรือเป็น milestone อมตะไม่รู้กันนะ เราจะมาอ่านดูกันคือ มันไม่ต้องดูแล้วมั้ง คือมันจะมีภาพพันคอเพิ่มขึ้นมา แค่นั้นแหละ อ๋อนี่มันตายแล้วนี่หว่า ตาก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยอะ งั้นเราไปดู skin ต่อไปกันเลย ต่อมานะครับ milestone 1.1 เอ้ยไม่ใช่ milestone 2 milestone นี้มันไม่ควรมีมันไม่ควรเกิดขึ้น มันเป็น milestone ที่ยับยุยี่มาก คือมันไม่มีอะไรเลย นอกจากความผิดพลาด นี่ความผิดพลาด ความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ของมวลมนุษยชาติ
จะทำให้คน
วันนี้วัน
วัยรุ่น ฉันจะคอยดูแลเธอ
ตายซะ โอ้ skin คือไม่มีอะไรเลยอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย